สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎคลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักของพวกคุณประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ใครที่มีลัคนาหรือว่าดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ในราศีกรกฎก็สามารถดูคลิปนี้ควบคู่กันได้เลยเนาะ ช่องนี้จะนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เปิดไพ่มาแล้วทั้งในฝั่งของคุณและก็ฝั่งของเขาเรื่องราวสับฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปเนาะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงนี้เบื่อหรือเปล่าเอ่ย บางท่านน่าจะอยู่ในจุดที่เหมือนคนที่รออะไรบางอย่างเนาะ แต่ว่ารอแล้วรอเล่าก็ไม่มาสักทีนะคะ เหมือนสิ่งที่รอคอยก็ไม่มา สิ่งที่มาก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ หรืออาจจะเป็นการที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรากำลังรอคอยอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะเอ่อบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาด้วยนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกอกถูกใจอะไรมากมายขนาดนั้น หรือไม่บางท่านอาจจะเป็นการที่เราพยายามที่จะเข้าหาใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้รับการตอบรับที่ชัดเจนสักเท่าไหร่ จะรับก็ไม่รับ จะปฏิเสธก็ไม่ใช่ เราเองก็ค่อนข้างจะอยู่ยากเหมือนกันนะคะ ไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วย เป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎเองนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังให้ความสำคัญกับตัวเองมากๆเลยเหมือนกันเนาะ เหมือนอาจจะอยากรู้อะค่ะว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะอยู่ในจุดที่พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีนะคะ เหมือนพยายามก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากและความยุ่งเหยิง ถ้าเคยทะเลาะกับใครมีปัญหากับใครก็อาจจะมี การพยายามทำให้มันดีขึ้นนะคะ หรือไม่สถานการณ์มันอาจจะโอเคขึ้นแล้วในช่วงที่ผ่านมาก็ได้เนาะ จริงๆคนดาวความรักของชาวราศีกรกฎเดินถอยหลังมาสักระยะหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ แต่ว่าเขาเดินหน้าแล้วหวานรู้สึกว่าที่เคยมีปัญหาการความกดดันทั้งหลายทั้งแหล่น่าจะเริ่มคลี่คลายแล้วแหละ แต่ว่าพอมันคลี่คลายแล้วในตอนนี้อาจจะเป็นเอฟเฟกต์มาที่ตัวของเราว่าจริงๆแล้วพอเราผ่านจุดที่มันแย่แล้วมันค่อยๆดีขึ้น มันเลยกลายเป็นเรามันนั่งทบทวนนะคะว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่เนาะอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นได้นะคะ หวานรู้สึกว่าความรักของชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้อาจจะดูนิ่งๆทรงๆนะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาก็ดูเหมือนคนที่ก็ดูมีความปางห้ามญาติกับคุณ อาจจะไม่ได้อะไรมากมายกับคุณขนาดนั้น ก็ไม่ค่อยหวือหวานะคะ ถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นเขาเองก็เหมือนคนที่กำลังคิดชั่งใจอะไรบางอย่างอยู่ด้วยเหมือนกันเนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณเขาได้ไพ่พลังงานเป็นไพ่ The Wheel of Fortune สถานการณ์หลายๆอย่างในตอนนี้สำหรับเขามันอาจจะยังดูขึ้นๆลงๆอยู่ก็ได้เนาะ บางทีก็เป็นแบบนั้น บางทีก็เป็นแบบนี้ มันอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ ซึ่งความรู้สึกในใจเป็นไพ่สามไม้เท้า ยังเป็นลักษณะของการรอคอยอยู่ แต่ว่าเป็นการรอคอยที่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไร บางที The Wheel of Fortune นี้อาจจะเป็นการที่เขากำลังรอคอยเวลาให้มันมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปในสิ่งที่เขาคาดหวังสักทีก็เป็นไปได้เหมือนกัน ตำแหน่งอดีตมีไพ่หนึ่งดาบนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการอะไร แต่ตอนนี้ถ้าถามว่าทำอะไรไหมก็ไม่ทำนะ ต่อให้รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรก็ยังไม่ทำอยู่ดีนะคะ เหมือนปล่อยสถานการณ์มันเป็นไป ปล่อยให้เวลามันผ่านไปเนาะ ทีนี้ไพ่แวดล้อมของเขามีไพ่สองดาบกับไพ่แปดดาบ ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นมันมีความสับสนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะรู้สึกมันถูกบล็อก ถูกปิดกั้น ถูกปิดใจ เหมือน ไม่ค่อยเป็นไปในแบบที่อยากจะให้เป็นสักเท่าไหร่ พอมันหักลบกันมันจะเป็นหกดาบ เหมือนพยายามหนีไปแล้วจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่มันก็หนีไปไม่พ้นนะ หนีไปจากคนคนนี้ แต่มันก็ยังตัดใจไม่ได้อยู่ดีนะคะ สุดท้ายก็เลยยังต้องวนกลับมาหาเขา ซึ่งพอมันบวกกันแล้วมันจะเป็นสิบดาบ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้ คือหวารู้สึกว่าถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันนะชาวราศีกรกฎน่าจะอยู่ในจุดที่เราก็น่าจะหนักหน่วงมากๆเลยเหมือนกันนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ ในตอนนี้เราก็เลยเริ่มที่จะช้าลง แล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้มันค้างคา เพราะบางทีทำอะไรลงไปก็ไม่ได้รับอะไรตอบกลับมา ก็อาจจะเป็นเหตุที่เราเริ่มมีความนิ่งมากขึ้นก็เป็นไปได้ส่วนเขาคนนั้นถามว่าทำอะไรไหม หวารู้สึกว่าก็เหมือนคนที่ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปมากกว่า ก็ยังดูไม่ได้ทำอะไรนะ แต่จริงๆแล้วตอนช่วงนี้ต้องระมัดระวังว่ามันจะเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ฉันก็เบื่อเธอก็หน่าย หรือว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจไว้ด้วยนะคะ ทีนี้กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมีไพ่ The Fool ขึ้นมา เอ่อ คือหวานรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ยึดติดหรือคาดหวังอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่ายังอยากพยายามอยู่ไหม ก็ยังอยู่ในจุดที่ยังอยากพยายามอยู่นะคะ ถ้าในตอนนี้คนไม่ได้ยึดติดอะไรกับเขา เขาก็ยังอยากพยายามอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการพยายามต่อสู้อยู่ด้วยตัวของตัวเองเนาะ เอ่อ มาพร้อมกับไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบด้วยนะคะ ยังมีความจริงจังอยู่นะคะ มีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่เดี๋ยวหวานขอไพ่เพิ่มหน่อยว่า แล้วในตอนนี้เขาคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ดูหน่วงๆนะคะ จากหน้าไพ่ที่เห็นมันดูไม่ไปทางไหนสักทางนึงเลยอะ คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้เป็นไพ่ Hermit นะคะ กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจริงๆแล้วควรจะคาดหวังอะไรดี มันเป็นการประมวลผลประมวลไปประมวลมาเนาะ ห้าไม้เท้าค่ะ มันยังมีความยุ่งเหยิงอยู่เลยนะ ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ อืม หวังว่าบรรยากาศในช่วงนี้ดูค่อนข้างอึมครึมเหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นการทบทวนความรู้สึกตัวเองหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไร แล้วชาวกรกฎล่ะ ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้เอ่ย เก้าเหรียญนะคะ เด็กถือดาบ หลายท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน น่าจะอยากเป็นตัวจริงนะ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า หรือเห็นตัวเองได้ชัดกว่าที่เคยเป็นนะคะ แล้วเขา เขาจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมเอ่ย จะ take action อะไรบ้างไหมคะ ควีนถือดาบอะ คือหวานรู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าคุยกันต้องระมัดระวังการสื่อสารที่ค่อนข้างจะรุนแรงของทั้งคู่เลยนะ ทั้งเราหรือเขาหรืออาจจะทั้งคู่อะนะคะ ที่บางทีมันอาจจะไม่ค่อยหอมหวานสักเท่าไหร่ มันจะกลายเป็นดูเย็นชา หรือดูค่อนข้างเยือกเย็นต้องระมัดระวังเนาะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ละกันค่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย The World นะคะ บางท่านอาจจะมาสู่จุดที่ค่อนข้างรู้สึกอิ่มตัวอยู่เหมือนกันนะ อืม อาจจะมีช่องว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ากำลังพยายามใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์อยู่เนาะ บางท่านอาจจะเป็นการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ อืม แต่ว่าก็ยังเห็นยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังอยู่ในจุดที่ไม่ได้อยากจะปล่อยค่ะ ยังต้องการอยู่ แต่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องลงทุนอะไรมากมายขนาดนั้น เหมือนพยายามใช้เซนส์ในการอ่านสถานการณ์ น่าจะเป็นช่วงเวลาของการใช้สมองมากกว่าความรู้สึกอะ มันก็เลยมีการบวกลบคูณหารอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้ขอให้เพิ่มหน่อยว่าถ้าเขาสามารถพูดกับคุณได้ เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎบ้างเอ่ย หกถ้วย เหมือนเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขานะ สิ่งที่เคยผ่านพ้นมาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีเนาะ สิบถ้วย มันเคย fulfill มาก่อนใช่ไหม ความสัมพันธ์นี้ อืม The Lovers ด้วยอ่ะ จะ โอ้ โอเค บางท่านน่าจะเคยมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเคยทะเลาะกันถล่มกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเกิดจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าเขายังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขานะคะ ช่วงเวลาที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์ที่ถูกเติมเต็มซึ่งกันและกันก็ยังรู้สึกอยู่ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะอยู่ในจุดที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็แล้วแต่ เพราะมันดูค่อนข้างที่จะนิ่งๆอะค่ะ อืม แต่เขาก็ยังรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หากับคุณอยู่นะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วย หรืออาจจะมีบุคคลที่สามก้าวเข้ามา เป็นไพ่ The Tower นะคะ อืม อะไรที่เคยถล่มกันมาแล้ว หรือทำให้เสียความรู้สึกซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเกิดจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าเขาก็ยังโฟกัสมาที่คุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าปัญหาบางอย่างมันจะยังค้างคา หรือว่ายังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้ในช่วงเวลานี้เนาะ อืม มีไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่หกดาบด้วย จริงๆความสัมพันธ์นี้เขาพยายามที่จะอพยพนะคะ พยายามที่จะหนีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็หนีไปไม่พ้นนะคะ ความรู้สึกของเขาก็ยังติดแมทอยู่กับคุณอยู่ ก็เลยทำให้ยังวนๆเวียนๆกลับมาอยู่ในช่วงเวลานี้ หลายท่านในช่วงเวลานี้เหมือนความสัมพันธ์ที่ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำหน่อยละกันนะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย จริงๆถ้าจำไม่ผิดมี full moon เกิดขึ้นในราศีกรกฎเมื่อประมาณวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาเนาะ การที่มี full moon เกิดขึ้นในราศีกรกฎก็คือการ เอ่อ มี full moon ที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎโดยตรงนะคะ เป็นการจบอะไรบางอย่างในชีวิตของเราที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรานะคะ เอ่อ ช่วงนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกหน่วงหน่วงงงงอึนๆ เหมือนอยากจะ เหมือนอะไรบางอย่างกดดันเราให้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันเลยทำให้ เราอาจจะเป็นช่วงเวลาของการหาคำตอบให้กับตัวเองก็ได้นะคะ ว่าอะไรควรอยู่ อะไรควรไป ควรจะทำยังไงต่อจากนี้ อะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งแน่นอนแหละว่ามี New Moon เกิดขึ้นในราศีมังกรด้วย ซึ่งเป็น เป็น New Moon ในเรือนคู่ครองของชาวราศีกรกฎนะคะ บางท่านอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก อาจจะมีโอกาสได้เริ่มหลังจากนี้ก็ได้ อาจจะเริ่มใหม่กับคนเก่า หรือว่าเริ่มใหม่กับคนใหม่ก็ได้ แต่ว่าในช่วงที่กระบวนการมันยังไม่เริ่ม มันอาจจะต้องจบเพื่อเคลียร์ของเก่าก่อนเนาะ เอ่อ คุณกำลังหลงทางนะคะ ชาวราศีกรกฎ ขึ้นมาสี่ถ้วยก็ไม่แปลกใจนะคะ หลายท่านในช่วงนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรนะ เอ่อ อย่ากลัวที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ หวังรู้สึกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไร ชาวราศีกรกฎเป็นราศีที่เซนส์ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าเซนส์ของเราจะใช้ได้ดีในตอนที่เรา เซตสูตรนะคะ ไม่บวกเกินไป ไม่ลบเกินไปนะ เออ การคาดหวังเกินไปหรือการมีอคติเกินไปจะทำให้เซนส์เราพังได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าในตอนนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรยืนตรงไหน ใช่เซตศูนย์หรือเปล่า ก็อาจจะปล่อยไปก่อนเนาะ ยังไม่ต้องพยายามหาคำตอบอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร หวังว่านั่นคือสิ่งหนึ่งที่มัน จิตวิญญาณของคุณกำลังตอบสนองคุณอยู่นะคะ อืม คุณคือบทเรียนและของขวัญในชีวิตของใครบางคนนะ หยุดทันทีนะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนเส้นทางแล้ว อะไรก็แล้วแต่ที่คุณงงอยู่ในตอนนี้ แล้วคุณกำลังจะก้าวเดินไป คุณอาจจะกำลังพาตัวเองไปสู่จุดที่กำลังเริ่มจะหลงทางหนักมากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคุยกับตัวเองให้จบก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรอย่ารีบร้อนเนาะ เพราะอย่างที่บอกแหละอย่า อย่ากลัวที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ บางทีคุณอาจจะเชื่ออย่างนี้ แต่ว่า พอเอาเข้าจริงคุณเลือกที่จะทำอีกแบบนึง เพราะว่าคุณอาจจะกังวลว่าสิ่งที่คุณเชื่อมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มั่นใจอาจจะยังไม่ต้องรีบออกเดินทางนะคะ ใครที่มี ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎ แล้วก็มีดาวจันทร์อยู่ในราศีมังกรแน่นอนแล้วว่าคุณจะรู้สึกย้อนแย้งกับตัวเองตลอดเวลา จิตใต้สำนึกของเราเป็นแบบนึง แต่ตัวตนของเราดันแสดงออกมาอีกแบบนึงอะไรเงี้ย อาจจะต้องลองรีเช็คพื้นดวงตัวเองดูนะคะ ใต้คลิปของมันทุกคลิปจะมีลิงก์แนบเอาไว้นะ สามารถลองไป เช็คหา birth chart ตัวเองได้นะคะ จากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดของเราเนาะ คุณคือคนเดียวที่สามารถกำหนดคุณค่าให้ตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญเลยคุณต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนเนาะ ทำความเข้าใจตัวเองก่อน อย่างที่บอกแหละว่าช่วงนี้เป็นช่วง full moon ของชาวราศีกรกฎนะคะ การที่เราจะได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้น ว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะต้องทำอะไรหลังจากนี้ หรือว่าเราต้องการอะไรกันแน่เนาะ เพราะว่าในระยะเวลา หก เดือนต่อจากนี้ มันจะเป็นช่วงเวลาที่อะไรบางอย่างที่ควรจะออกไปจากชีวิตควรจะต้องจบได้แล้ว ไม่ได้หมายความเฉพาะเรื่องความรักนะ มันอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามากระทบกับเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แล้วหลังจากนี้ หก เดือนจะมีนิวมูนเกิดขึ้นในราศีเกิดของคุณ นั่นคือการเริ่มต้นใหม่จริงๆ เพราะฉะนั้นอาศัยจังหวะเวลานี้ในการเคลียร์พลังงานเก่าๆเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมว่าตัวเองต้องการอะไร อย่างน้อยๆทำความเข้าใจตัวเองให้เยอะๆนะคะ ว่าเราต้องการอะไร เราจะได้ไม่หลงทิศหลงทางแบบในช่วงที่ผ่านมาเนาะ โอเคค่ะ ชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วง เดือนมกราคมนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกัน ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย